ช็อกลูกสาวของพระเอกรุ่นใหญ่ถูกพบเสียชีวิตปริศนาภายในโรงแรม จากสื่อต่างประเทศได้รายงานว่าวิกตอเรีย โจนส์ ลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่ ทอมมี่ ลี โจนส์ ได้รับการเสนอข้อตกลงยอมรับสารภาพจากอัยการ ซึ่งมีเงื่อนไขให้เธองดใช้ยาเสพติดและเข้ารับการตรวจสุ่ม แต่เธอเสียชีวิตกะทันหันก่อนถึงวันขึ้นศาล ซึ่งวิกตอเรียถูกพบเสียชีวิตภายในโรงแรมเมื่อเช้าตรู่ของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยเสียงจากการแจ้งเหตุของเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินชี้ว่าอาจเกี่ยวข้องกับการใช้ยาเกินขนาด ก่อนหน้านี้วิกตอเรียเคยถูกจับกุมในเดือนเมษายนจากคดีเกี่ยวกับยาเสพติดในเขตนาปาคันทรี โดยอัยการเสนอให้เธอยอมรับผิดในข้อหาขัดขวางการจับกุมและครอบครองยาเสพติด เพื่อแลกกับการยกเลิกข้อหาการอยู่ภายใต้อิทธิพลของสารยาเสพติด เงื่อนไขสำคัญคือต้องงดใช้ยาเสพติด เข้ารับการตรวจสุ่ม อยู่ภายใต้การควบคุมพฤติกรรมเป็นเวลาหนึ่งปี และเข้าร่วมโปรแกรมบำบัดหรือคำปรึกษาทางเลือก พร้อมชำระค่าใช้จ่ายและค่าปรับทั้งหมดด้วยตนเอง กำหนดนัดขึ้นศาลครั้งถัดไปของเธอคือวันที่ ยี่สิบ มกราคม ซึ่งคาดว่าอาจมีการยื่นคำสารภาพ แต่เธอเสียชีวิตก่อนถึงวันดังกล่าว ครอบครัวของวิกตอเรียออกแถลงการณ์สั้นๆ แสดงความขอบคุณต่อกำลังใจจากสาธารณชน พร้อมขอความเป็นส่วนตัวในช่วงเวลาแห่งการสูญเสียวิกตอเรียโจนส์เสียชีวิตในวัย สามสิบสี่ ปี ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณ New เอ็น ที เอช ค่ะ